เอาลูกอมเปรี้ยวเนี่ย มาให้ทุกคนกินนะครับผมในบ้านแล้วก็มาดูวันว่าถ้าทุกคนอ่ะได้กินของเปรี้ยวเข้าไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ คุณเรียกก่อนคุณเรียกก่อนคุณเรียกก่อน
กินห้ามออกนะห้ามออกห้ามออกเอ้า
โอ้โห
มันก็แบบว่าปากไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะแต่ว่า ดีดาไหมอ่ะ ก็ไม่ได้ อ้าวกัดมือ กัดมือเฮ้ยเฮ้ย ก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่ผมอีกแล้วนะฮะสันขวานยักษ์นะครับคือวันนี้เราก็มาอยู่ที่ บ้านสจเหมือนเดิมคือว่าแบบทุกวันเราก็สิงสถิตอยู่นี่อยู่แล้วนะครับผมก็ไม่ได้ไปไหนก็มีการมีงานนะครับผมวันนี้ก็มีน้องแพงวาดระบายสีนะครับมาทุกคนก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปทำคลิปวันนี้น้องๆไม่รู้ใช่ไหมว่าพี่ยักษ์จะทำคลิปอะไร
ยังไม่รู้เลยนะยังไม่พูดอะไรเลย
พี่ยักษ์ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าพี่ยักษ์จะทำคลิปอะไรนะฮะก็อันดับแรกเลยเดี๋ยวเราพาเดินรอบบ้านก่อนดีกว่าครับทุกคน คือที่เดินเนี่ย เดินรอบบ้านเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ กำลังหาคอนเทนต์และคิดคอนเทนต์อยู่นะครับผมก็เราก็จะเดินรอบไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวตรงนี้หยุดก่อนอยู่ตรงนี้พักก่อน อยู่ตรงนี้นะเออหลังจากที่เราเดินรอบบ้านเมื่อกี้นะครับเราก็คิดออกแล้วนะครับแบบว่าคือแบบก่อนที่เราจะคิดออกนะครับว่าเราจะทำอะไรคือก็แบบ เนี่ยมันก็ต้องกระตุ้นกันนะ
อะไร
ปิ้งคิดคอนเทนต์ออกแล้วนะคุณคือวันนี้เราจะเอาลูกอมเปรี้ยวเนี่ย มาให้ทุกคนกินนะครับผมในบ้านแล้วก็มาดูวันว่าถ้าทุกคนอ่ะได้กินของเปรี้ยวเข้าไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมเพราะว่าพี่ยักษ์ก็กินของเปรี้ยวประจำอยู่แล้วทุกคืนนะฮะผมก็จะเจอแต่ของเปรี้ยวๆเค็มๆอยู่แล้วนะครับผมก็ลิ้นอาจจะเป็นปกติแล้วแต่ว่าวันนี้เราเราจะให้ ไอ้เฟรมไอ้เกมไอ้แพรไอ้เกดกินดูนะครับผมแล้วก็พี่เต๋าด้วยนะครับว่าจะมีอาการไงมาคนแรกเลยมา เดี๋ยวเคี้ยวก่อนคือแบบผมอะครับพูด คนแรกเลยไอ้เฟรม เฟรม
ครับ
พี่อยาก ให้เองกินลูกอมเปรี้ยว หนึ่งเม็ดแล้วก็ดูอาการว่าแต่ละคน
ผมเป็นคนกินเปรี้ยวอยู่แล้วว่ามันเรื่องจิ๊บจ้อยมากเลยเรื่องส้นตีนเนี่ย
จะออกอาการไหมใช่ไหม
อ่ะจะออกอาการแบบไหน อันดับแรกเลย
แล้วแล้วถ้าไม่ออกอาการเลยอ่ะ
ก็แล้วแต่เองก็คือแบบอยากให้ก็ดูไงว่าเออถ้าแบบจะเปรี้ยวๆแล้วจะเป็นยังไงไงเอาใจใจใจหยอจ่อ
เอ้าชิบ
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
มือไปจับอะไรมาหรือเปล่าเนี่ยพี่
เปรี้ยวแน่นอนมือกูอะ
นับด้วยนับด้วยกี่วิ
หนึ่งสอง ไหนมึงบอกว่ามึงจะไม่ออกอาการ
อืม โอ้
ฮะ
ได้กี่วิอืม
ฮะฮะ เฮ้ย
พอแล้วพอแล้ว ตึง
มาคนต่อไป
โอ้โห
ไอ้แพ้
เรื่องว้า
เหลือ
ไปเลยเลย
แพ้แพ้เป็นคนกินเปรี้ยวอยู่เลย
บ้าแล้วหนูไม่กินเปรี้ยว
เฮ้ย
ตีนี่อย่างขึ้นแหลกขึ้นดำขนาดนั้น
เฮ้ยดำไปเรื่อยมึงเห็นไหมเนี่ย เอา เอาสีขึ้นดำ
โซกปรก
คือมันคนตัวกระปุกแบบนี้
ไอ้เกดทำไมขามึงดำกันวะล่ะไอ้เหี้ย
จากลายแม่งเลอะเทอะชิบหายเนี่ย
โอ้โห
มาแพร แพรแพรรับได้ไหมกินของเปรี้ยว
หนูเป็นคนกินหวาน
อันนี้หวานลูกอมลูกนี้หวานมาก เอาเอาเอา
เฟรม
สั่นกินก้อนหมูเลยหายไงปากปะเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ ห้าคุเรียคุเรียก่อนคุเรียก่อนคุเรียก่อน
กินห้ามออกนะห้ามออกห้ามออกออกตบปากแตกเลยอ่ะ กินไปห้ามออก เคี้ยวเคี้ยวหน่อย
เค็มอ่ะเปรี้ยวด้วย
เฮ้ย เค็มขี้มือพี่อันนั้นเค็มอ่ะเค็มขี้มือพี่เออ
อ๋อเหี้ยเค็มขี้มือพี่ยักษ์ทั้งนั้นอ่ะไม่ใช่แล้ว
มาทีนี้มาไอ้นี่ไอ้หัวทองเมียสจนัมเบอร์วัน ไอ้นี่มันกินของเปรี้ยวอยู่แล้วเพราะว่าสจไม่เคยอาบน้ำสักทีเวลากิน
มันชอบกินปลาแดกด้วย
เอออ่ะ
โอ้ยว่าเหรียญน้ำเดี๋ยวบอ
ไหวหรือเปล่า เอาให้เกียรติสองเม็ดเลยปะ
ไป
อ่ะ
มันกระจอกมากพี่
สามเม็ด
ไม่เอาไปเดียวพอ ขึ้นไปได้ไหม
เอาไป
แบ่งเครื่องกันนะ
ไม่ไม่แบ่ง
แบ่งเครื่องกันโลด
สกปรกปากสกปรกมาแบ่งคืนจังไหนมันอ้าปากเออกินเข้าไปอมอมอมยังไงอมถ้าอมอ่ะอมอ่ะจ้าเอาด้านด้านด้านจะอมอย่างนี้เหรอไม่ได้ระบบเดี๋ยวเราสอนใหม่ให้เมียพี่สอนไปถ้าอมเฮ้ยกินเร็วๆอึดเข้าไป
เฮ้ยมาถูสบู่
กลืนเลยได้ไหมเออเออยืนโดน
อึด อึดเลย แค่ลิ้นโดน
เกมเคี้ยวไม่เคี้ยวเอาสติยัดปากมึง
โอมโอม
เร็ว
เคี้ยว
โอ้โห อื้อหือ
ลูกอมที่เปรี้ยวที่สุดในโลก เป็นไง คุณเลียคุณเลียมึงอย่าค้างงั้นดิ เออเออ โอเคมาไอเกมทีนี้ไอ้นักกล้ามมาทุกคนไอ้นักกล้ามตอนนี้แบบคือเข้าใจไหมคำว่าพลังมันเยอะจัดอ่ะมันล้างรถแต่ละทีทีละห้าหกคันตอนเช้าอ่ะเออคือแบบมันเหลือเฟือไงพลังมันเหลือเฟือมากไอ้นักกล้ามของเราเนี่ย
เกี่ยวอะไรกับกล้าม
ฮะ
เรียกว่าพลังเหรอ
มัน
ไม่เกี่ยว
มันเป็นแบบว่าคือแบบนักกล้ามอ่ะเข้าใจไหมพลังพลังเยอะพลังเยอะเออดูดิมันเช็ดรถแต่ละคันแบบล้างหมดเลยนะในบ้านล้างหมดเลยมา ของเองแบบเองชอบเปรี้ยวใช่ไหม
อาบน้ำด้วย
ฮะ
พี่ให้เองสองเม็ด
เฮ้ย
พี่ล้างเองนะเนี่ยพี่แบบล้างเองมากกว่าคนอื่น
มาเล่นน้ำอยู่ไง
อะไรเนี่ยแล้วไปหยิบนี่นี่มีออยไหมเนี่ย
เอาแล้วเหลือให้เมียให้ตัวเองไหมเนี่ย
มีมีออยนี่เปรี้ยวที่สุดในโลก คนเลียคนเลียคนเลียอย่าอย่าอยู่เฉยคนเลีย เฮ้ยมันทนไอ้มันเก็บอาการได้ไหมเฮ้ยครับธรรมดาแหละครับมันแบบว่าฉีดสเตียรอยด์เยอะครับผมนะกล้ามมันก็แบบว่าปากไม่ค่อยรู้สึก ไอ้พูดอะไรครับ
อะไรเหรออะไรอ่ะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
นี่ก็ ก็เนี่ยครับทุกคนก็
อ่ะหวานแล้วหวาน
หวานแล้วเออมันหมดมันหมดอันนี้แล้วมาทุกคนก็ทีนี้ก็จะเป็นตาของพี่เต๋าหรือของพี่ยักษ์
อ๋อแล้วของเธอไม่เหลือเหรอ
เอาเขาก่อนก็ได้อ่ะเขากินเองแล้วกัน คือลูกอมอันนี้มันก็เป็นลูกอม
หมดแผงเนี่ย
เดี๋ยวเหลือให้เมียด้วยเม็ดหนึ่ง ซื้อมาน้อยอะครับเพราะว่ามันหายากของหายากครับผมเต็มเซเว่นเลย
หนึ่ง สอง สาม
ก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ว่า
บีดน้ำไหมอ่ะ
ห้า
มันก็ไม่เท่าไหร่นะ
แล้วบีน้ำมันมีแสงแล้วมันไม่มีแดดแล้วหน่อย
เก้า
หวานแล้ว มีอาการแค่นิดเดียวทุกคนแต่ว่ามัน เฮ้ย เฮ้ย มาทีนี้ สุดท้ายเลยอ่ะนี่ ของเมีย ฉันมอบดวงอาทิตย์นี้ให้เธอ เธอต้องแบบว่า
ลีลา
เอาไว้มึงเห็นด้วยสิเรากู
โชว์ลีลาหน่อยเธอแลบลิ้นออกมาก่อน
แหกกระเทียมบ่
แลบลิ้นออกมาก่อน
แล้วเกมเดี๋ยวน้ำมันเยอะเกินมันจะ
อ้า เร็วเร็ว
จะกินไหมวันนี้
กูว่าไม่ประโยชน์
อ้าวกัดมือ กัดมือเฮ้ยเฮ้ย ดูครับผมมันก็ถูไม่เสร็จสักทีนะหน้าตาเป็นไง คนเรียกคนเรียก เฮ้ยคนเรียกเร็วๆคนเรียกคนเรียก คนเรียก เรื่อยๆเร็วๆ เฮ้ยมันไม่มีความรู้สึกว่าแสดงว่านี่มันตายด้านแล้วไอ้เกด
ฮะ
เมียพี่มันตายด้านอ่ะ
แกแอคไปงั้น
เออแอคไปงั้นแหละนะ คนดู
ไอ้เนี่ยเราน้ำยาฉีดล้างเพชรอะฝาแตก
เออ ไม่
เอออะ
อะไร
เอาเอาคืน
มาเอาคืนบ้าบออะไรไม่อยู่ในปากเขาก็มีไม่
เอาคืนไป เร็วๆเอาคืนไป
ไม่ในปากเขาก็มีเอาขึ้นไปไม่
สะอาดเขาแปรงฟันแล้ว
ไม่
เนี่ยวางอยู่ตรงเนี้ยคุณลองเนี่ยเห็นไหม
มาเรามาถามความคิดเห็นจากโปโยบ้างครับ โปโย
เอาน้ำยาขวด
โปโย ระหว่างลูกอมเปรี้ยวเป็นยังไงบ้างอร่อยไหมโปโย เฮ้ยท่าน ท่านเอ้ย ท่าน ท่านครับ
ย้ายไข่ถำแดง
ให้ให้ให้ไปอยู่ลองดู
ไปบ้าบอแล้ว
ลองดูมันหวานแล้ว
เขาชอบเลย ไม่เอา
จับยัดปาก ไอ้เกด เอ้ยอร่อย
ไม่เอา
ก็นั่นก็ทุกคนก็สำหรับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสรุปก่อนว่าใครทนอมอมได้นานที่สุด
นี่นะครับ
ผมไงผมไง
เมื่อกี้ไอ้ไอ้ไอ้เกมอมได้นานที่สุดสองเม็ดแต่ออกอาการแค่นิดเดียว
ไม่มีใครออกกัน
เฮ้ยใช่ล่ะทุกคนคือบอกว่ามองไม่เห็นอ่ะเมื่อกี้
เออไม่มี
ไม่มีนะชัวร์นะชัวร์นะเออเอาโอเคถือว่าไอ้เกมชนะ ไอ้เฟรม
เอาได้อะไรอ่ะ
ฮะ
ได้อะไรอ่ะ
เอางี้ดีกว่า คือตอนนี้โคโควิดมันปิด
ไม่เอางี้ได้อะไร ไม่ไม่เกี่ยวอะไรโควิด
ถ้า ถ้าถ้าวันไหนสถานการณ์โควิดปกติเดี๋ยวพี่เลี้ยงดีตัว
โอ้ยพูดก็ไม่ไปสักทีเถอะพูดแล้วก็ไปเองที่ผาย
เออ
เอ้า
เห็นบอกจะพาน้องไปเปิดโลกเปิดโลก
เออ แต่ตัวเอง
ล่าสุดกู
ไปเอง
ไปเอง
ก็ไปกับพวกมึงอ่ะ
ตลอด
ไม่เกี่ยวเลยตัวเองนี่นำทางเก่งมากเลยว่าไปซอยนี้ซอยนี้ซอยนี้
เอ้ย
เอางี้เออก็ผู้ชนะรับไปหนึ่งตัวจัดให้ตัวเด็ดๆเลยตัวท็อปสองพันเจ็ดได้ไหมน้องอะไรนะ
หนึ่งตัว หนึ่งตัวเนี่ย
นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ย
ใครวะเนี่ยเฮ้ย
หยอกเล่น
เฮ้ย
มีชื่อ
หยอกเล่น
เอ๊ะ
เฮ้ย
หยอกเล่น
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ๊ะ
มั่วไปงั้นแหล
อ้าว
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ะ
อ้าว
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
มั่วไปงั้นแหละ
ทำไมรู้จากชื่อมั่วซั่วไปหมดเลย
เอ๊ะอย่าอมยิ้มอย่าอมยิ้ม
อ่ะ ก็ผมมั่วไปพูดมั่ว
รู้ไหมแล้วว่าลูกอมที่เองกินไปเมื่อกี้มันเป็นลูกอมแบบ
เออ อะไรอ่ะ
บอกความจริง
โอ้โหบ้าแล้วไม่มี
บอกไอ้แพรเลยเมื่อกี้ไอ้ไอ้แพรไม่อยู่ไม่งั้นแม่งหัวแตกแล้วไอ้แพรเข้าบ้าน
โอ้ยไม่เคยกลัวเมียครับพี่เกิดเป็นชายชาตรีกลัวเมียมันเสียระบบ
แพ้
โอ้
เรียกมาเหอะกูจะฟันศอกให้ดูหา
ไอ้
ไปไปจะไปต่อใคร
เปล่าไม่ได้ฟันเลยมั่วเปล่า
ทำไมเปลี่ยนเลย
เหมือนแกเหวอสมองแกเป็นอะไรเนี่ยกินนมเล็ก มั่ว
เฮ้ยวัยรุ่นอินโดกู
ขอเล่นคอมเกียร์กันไหม
ไปแล้ว ใครที่ชอบเล่นเกมก็อย่าลืม add ไปนะครับที่ ยู เอฟ ห้าแปด นะครับทุกคนก็วันนี้เป็นลูกอมเปรี้ยวนะครับผมสำหรับการลองดูว่า ลิ้นของแต่ละคนน่ะจะรับรสได้อยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าเราต้องตรวจสอบเราต้องเช็คกันตลอดนะครับเพราะว่าถ้าลิ้นใครรับรสไม่ได้ก็แสดงว่าเป็นโควิดนะครับผมไอ้เกม มันรับรสไม่ได้นะครับผมก็ อาจจะเป็นโควิดก็ได้ทุกคนไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็ทำไปใต้คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม Facebook วีรศักดิ์ ตุ้มผลาด้วยนะครับผม ไปทุกคนไปแล้ว